ดื่มสูตรนี้ ชะลอตาเสื่อม ในยุคที่เราใช้สายตามองหน้าจอมือถือวันละหลายชั่วโมง ทำให้ดวงตาล้า และเสี่ยงจอประสาทตาเสื่อม พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันค่ะ สูตรนี้ใช้แอปเปิลครึ่งลูก กล้วยไข่สี่ลูก และผักเคลไดสตาร์เฟรช ปลอดสารเคมี 100% 5 ก้าน สำหรับใครที่สนใจผักบียอนด์ออร์แกนิก กินได้ทันทีแบบนี้ โดยไม่ต้องล้างน้ำ ให้ติดต่อไปที่ช่องทางที่ขึ้นบนหน้าคลิปนี้ พร้อมรับคูปองส่วนลดด้วยค่ะ และวัตถุดิบสุดท้ายที่เราจะใช้คือน้ำเปล่าเย็นๆ 70 มิลลิลิตร หรือจะใส่น้ำแข็งก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นก็ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้ละเอียดได้เลยนะคะ ผักเคลมีสารต้านอนุมูลอิสระ ลูทีน และซีแซนทีน ซึ่งปกป้องเซลล์ของจอประสาทตาไม่ให้ถูกทำลาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินเอที่ช่วยบำรุงสายตาอีกด้วย หากท่านใดที่ชื่นชอบเมนูนี้ อย่าลืมกดเซฟ กดแชร์ไว้ทำดื่มกันนะคะ